วันนี้เราจะมาสอนดูเพศห่านนะคะ เป็นลูกห่านเอ็มเดนนะคะ วิธีการดูเพศห่านนะคะ เดี๋ยวเราจะดูมากัน นี่นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยค่ะ ลูกห่านขนาดนี้ แล้วก็จับหงายท้องนะคะ จับหงายท้อง วิธีการดูเพศห่านก็คือ จับไว้วางบนตักอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆเปิดตูดดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม ค่อยๆเปิดดู เนี่ยค่ะ เนี่ยสีขาวนี่คือเพศเขานะคะ เห็นชัดไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเพศห่านตัวผู้นะคะ จะมีเดือยขาวๆออกขึ้นมา ถ้าเปิดอย่างนี้จะเห็นชัดนะคะ โอเค นี่คือตัวผู้ค่ะ เรามาดูเพศห่านตัวเมียต่อนะคะ อันนี้คือห่านตัวเมียนะคะ ค่ะ จับดู แล้วก็เปิดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเพศห่านตัวเมีย เนี่ยค่ะ เราจะไม่มีเดือยออกมาเลยค่ะ ดูนี่ นี่จะไม่มีเดือยนะคะ นี่คือเพศห่านตัวเมีย นี่คือตัวเมียนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ลองไปศึกษา ลองทำกันได้นะคะ จะได้เช็คเพศห่านตั้งแต่เด็กๆค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ โอ๊ย เจ็บ ไอ้อ้วน เจ็บลูก <laughs> คุ้นเกินไปก็แบบนี้แหละนะคะ มันคุ้นเกินไปมันก็จะซนอย่างนี้แหละนะ ซนจริงๆเลย มันจะมากเกินไปแล้วนะ เลี้ยงน้องหรือเปล่าเนี่ย ไอ้พวกกิ๊บกิ๊บ นี่เป็นตัวผู้ไหมเนี่ย ทำไมมันคุ้นจัง คือมันดุจัง ไอ้กิ๊บ โหย จับหน่อยอ้วน จับหน่อย อ้วนจับหน่อยจี มันเด็กเรียบร้อยไหมลูก ไม่ หนูไม่เรียบร้อยเลย หนูกัดเหล็ก นี่ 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 อย่าสอนน้องอย่างนั้นไอ้อ้วน